มาพี่น้อง นี่จะพาไปยามจัน ไอ้ที่ดักปลาเมื่อนั้นแหละครับ ที่เป็นเอาปี๊บมาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้บ่ได้มื้อนี้หลังจากว่ามันได้ ไม้มันได้หลุดลงแล้ว หลุน <laughs> มันลันมันลัน เขาก็ถึงไว้วันนี้พี่น้อง นี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนี่ ละ เสร็จแล้ว ปลามันจะเข้ามานี่ มันโดนเข้ามานี่มันก็ต้องมาโดน ไม้อยู่ในนี่ที่อยู่ในกับปี๊บนี่ครับ ไอ้ประตูน้ำนี่ประตูนี่มันก็จะไม้นี่ก็จะหลุดออก มันจะลั่นลง ปลาก็อยู่ในนี่ครับสำขังมันไว้ นี่ครับลำห้วยธรรมชาติ ก็ใส่ไว้หลายหลังอยู่ครับพี่น้อง มาพี่น้อง นี่จะพาไปยามจัน ไอ้ที่ดักปลาเมื่อนั้นแหละครับ ที่เป็นเอาปี๊บมาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้บ่ได้มื้อนี้หลังจากว่ามันได้ ไม้มันได้หลุดลงแล้ว พยายามเบิ่ง นี่ครับ นี่ ไอ้ที่ว่าไม้มันหลุดลงนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้ พี่น้อง ได้ยินเสียง ได้ยินอันนี้อยู่นี่ เดี๋ยวเอาไม้เคลียร์มึงนะพี่น้องนะ ว่ามันสิถือปลาบ่ เห็นปลาเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่เมื่อกี้นี่แต่บ่รู้ว่ามันสิตัวปลาบ่ เคลียร์มึงก่อน บ่ได้ยินเสียงวะพี่น้องบ่ได้ยินเสียงวะ เอาอีกซะบ่หลังนี่ เคลียร์มึง เฮ้ยกขึ้นมาดีกว่า จับนี่พังซะเนาะ ยกขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้อง เปียกน้ำออกกัน จั่งใดล่ะ เป่งน้ำออกก่อน ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ลงมาแบบนี้พี่น้อง ลงมาแบบนี้พี่น้อง เอายกขึ้นมา ลองมึงกันนะ มีปลาค่ออยู่ตัวหนึ่ง ยกขึ้นมาก่อน มันจะโดดออก ครับ ก็ได้เอาขึ้นมาเบิ่งแล้วพี่น้อง นี่ไง ปลาค่อพี่น้อง นอนโคโลอยู่หั่น ย่านมันโดดหนีเนาะ ปลาค่อใหญ่นะพี่น้อง ออกมา ออกมา เทออกมาก่อน นี่ นี่เด้อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ <laughs> ปลาค่อ นี่ นี่คอมัน เอาออกนี่เลย เทออกดีๆ กัน เทออกกัน นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ <laughs> ปลาค่อ มันถืกจั่นหัวบาดเบิดนี่ ถืกจั่นหัวบาดเบิดนี่ เต้นตำ สังกะสี เต้นตำนี่ อันนี้ครับ นั่น นั่น <laughs> นี่ครับ ปลาค่อ นี่นะครับ นี่ เอา พี่น้อง นี่นะครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ไปบ้านก่อนบัดนี้